โตเร็วไปไหม ชิกิตาน้องเล็ก BABYMONSTER ลุคนี้ไม่เหมือนเด็กอายุ 15 ถูกสื่อเกาหลีพาดหัวข่าวทำแฟนคลับคอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่าเป็นการปรากฏตัวที่ทำเอาเหล่าแฟนๆของ BABYMONSTER ต่างดีอกดีใจกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูกันเลยทีเดียว ว่าสาวๆ BABYMONSTER จะมีการมาร่วมงานของ Chaumet แบรนด์เครื่องประดับระดับโลก ซึ่งในตอนแรกผู้ที่ได้มีการเข้าร่วมงานออกมาแล้วก็ทำเอาเหล่าแฟนๆต่างตกอกตกใจกันเป็นอย่างมากเลยจริงๆ หรือไม่ก็ว่าอาจจะมาแค่บางคนเพียงเท่านั้นนั่นเองค่ะ แต่สุดท้ายสาวๆทั้ง 7 คนก็ปรากฏตัวอย่างเฉิดฉายมากจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาไปทั้งงานเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในที่สุดในการออกงานแรกของสาวๆวง BABYMONSTER ก็ได้มีการออกงานกันทั้ง 7 คนกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งในงาน Chaumet เมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา ถือได้ว่าเป็นงานที่ใหญ่มากงานหนึ่งกันเลยล่ะค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าแทบจะทุกสำนักเพื่อที่จะมารอทำข่าวกันเลยทีเดียว โดยส่วนคนที่มาร่วมงานก็มีแต่คนดังในวงการบันเทิง แฟชั่น รวมไปถึงในแวดวงต่างๆ มาร่วมด้วยอย่างมากมาย เช่นซองแฮเคียวที่เป็น GBA ของแบรนด์นี้ก็มาร่วมในงานวันนี้ด้วยเช่นกัน โดยทาง Chaumet เป็นหนึ่งในแบรนด์เครื่องประดับที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยปัจจุบันแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสแบรนด์นี้อยู่ในเครือของ LVMH และในงานนี้แบรนด์ Chaumet ก็ได้รับเลือกให้เป็นผู้ออกแบบเหรียญรางวัลโอลิมปิก 2024 ที่ผ่านมาอีกด้วย โดยปกติในงานแบบนี้มักจะเชิญแต่คนดังระดับ A rank และถ้าเชิญไอดอลมาร่วมงานก็จะเป็นไอดอลที่มีชื่อเสียงที่สามารถสร้างแรงกระเพื่อมหรือ image ให้กับแบรนด์ได้ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือสาวน้อยวัย 15 อย่างชิกิต้าที่เรียกได้ว่าโดนสื่อเกาหลีพาดหัวข่าวสุดปังว่าเป็นความงามดุจเทพธิดากันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เธอได้มีการปรากฏตัวพร้อมเพื่อนๆร่วมวง ซึ่งในการออกงานในครั้งนี้ของชิกิต้าออกมาเป๊ะมาก ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มแบบสุดๆ จนมีสื่อหลายที่ออกมาส่องแฟชั่นที่สาวน้อยคนนี้ใส่กันเลยทีเดียวค่ะ ที่เริ่มด้วยชุดเดรสจากเรโฮอารานาช็อปปิโคบูช็อปเพดเดรสในราคา 15,400 บาท ต่อด้วยสร้อยคอจากโชเมบีไมเลิฟเน็กเลสโรสโกไดมอนด์ราคาอยู่ที่ 279,900 บาท ต่อด้วยต่างหูจากโชเมบีไมเลิฟ hoop earring rose gold diamond ราคา 655,000 บาท ตามมาด้วยกำไลข้อมือจากโชเมบีไมเลิฟ briefcase rose gold diamond ราคา 1,358,000 บาท เป็นต้น โดยรวมแล้วชุดนี้ที่ชิกิต้าใส่ 4,565,400 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆต่างออกมาคอมเมนต์ให้กับความสวยของสาวน้อยชิกิต้ากันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นว่า บอกเลยเจ๊แคนเขามีของน้องเด่นมาก ตอนเด็กฝึกออร่าน้องจับมากปลาอย่างได้เพชรเม็ดที่2ชิกิต้ามักเน่น้อย น่ารัก หุ่นสวยหุ่นดีร้องเพลงก็เพราะเต้นก็เก่ง มองแล้วสบายตา มองแล้วเพลินที่สุดจริงๆ อนาคตเจ้าชิกิก็คงเดินตามรุ่นพี่เขาแหละ แค่รอวัยวุฒิและประสบการณ์อีกสัก 2-3 ปี สวยคมและนำเสนอแฟชั่นได้หลายแนวอีกต่างหาก สุดยอดมากเจ๊แคนแต่งชุดนี้ทำถึงจริงๆ แม้อายุ 15 แต่น้องก็เป็นคนมีสไตล์แต่งตัวชัดเจนมาก จนตากล้องถ่ายหลายช็อตลงสื่อข่าวเกาหลีกันฉ่ำเลยจ้า ชิกิตาสวยผิวดีขึ้นแล้ว มีออร่าจับจริงๆจ้า ไม่แปลกใจที่แบรนด์เลือกเพราะชิกิตา แววแม่ค้าสุดๆ และน้องคือแต่งลุคไหนก็รอด เพราะหน้าสวยเก๋ ไหล่สวย คอสวยผิวสวย แขนขายาว ขายเครื่องประดับ ขายเสื้อผ้าคือเหมาะมาก เป็นคนที่ใส่อะไรก็ไม่แปลกใจที่จะมีใครอยากซื้อตาม และยอด engage ก็สมดุลที่สุดในวง ยอดสูงมากทุกแพลตฟอร์ม รวมถึงอันดับการค้นหา อันดับการติดเทรนด์มาโดดกว่าเพื่อน ดีนะค่ายยังไม่ปล่อยรับแบรนด์แบบเดียวๆ ถ้าปล่อยคงมีแอนตี้มาดราม่าแน่ๆ เพราะก็น่าจะมีหลายแบรนด์จ้องอยู่เป็นต้น ไม่เพียงเท่านั้นในส่วนของสาวสวยราวกับเจ้าหญิง อย่างแพรพริตา ก็ได้ถูกพูดถึงในสื่อเกาหลีและชาวเน็ตเกาหลีอยู่ไม่น้อยทีเดียวค่ะ แถมเธอคนนี้ก็โดนสื่อเกาหลีพาดหัวข่าวว่าเป็นบุปผาแห่งความงามกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งในการออกงานในครั้งนี้ของพริตาก็ออกมาเป๊ะมากทั้งเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มมาก แต่งานนี้ทางชาวเน็ตแอบขัดใจเรื่องชุดของพริตาอยู่บ้างก็ตาม ในเรื่องที่ชุดดูจะเรียบเกินไปหรือชุดดูหนาเกินไป จนทำให้ถ้าใครรูปร่างไม่ดีพออาจจะดูอ้วนๆตันๆได้ แต่ชุดนี้สาวพริตาเอาอยู่จนชาวเน็ตเกาหลีชมกันไม่ขาดสายเลยทีเดียวค่ะ